เขาโตแล้วไงลูก
แต่ทำไมหมูเด้งมันเตี้ย ว่าไปดูตรงกระจก
มันเห็นไหม
ได้
เดี๋ยวมัน
แต่มันจะเห็นไม่ชัดอย่างนี้นะ เออกระจกมันไม่ใสนะ ตรงนี้ชัดเป๊ะเลยนะ
แต่จะไม่ค่อยได้เห็นไหว้แล้วพี่น้องเนาะ แต่ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
ไปแล้วที่ตูด ที่ตูดแล้วที่ตูดแล้ว
ไอ้แม่ไหน แม่อุ้มดู
ขึ้นหลังมา
อุ้ม คนเยอะครับพี่น้อง คนเยอะจริงๆฮะ มองไม่เห็น เลยฮะ มาดูในที่สุดแล้วก็มาถึงจุดหมายมาดูน้องหมูเด้ง เดี๋ยวจะถ่ายให้ได้ดูกันครับ แต่ตอนนี้ดูเข้าไม่ถึงจริงๆฮะคนเยอะมาก พี่น้องคนดังนี่เข้าถึงยากจริงๆนะดู เข้าไม่ถึงเลยจริงๆครับ จะได้เจอตัวครับ น้องหมูเด้ง คนดัง ดังจริงๆนะดู ผู้ชมเข้ามา หลั่งไหลเข้ามาฝั่งนี้ก็กำลังมากันครับพี่น้องนี่ มากันมากมาย เข้าไม่ถึงจริงๆเนี่ย
พอแล้วล่ะย่าเมื่อเช้าก็
ไม่มีทางเข้าเลย
เดินตามแม่
นี่
เห็นยังเห็นตัวอะไร
เข้าใจ
ฮิปโป
เห็นแล้ว
ฮิปโปมีกี่ตัว ฮะ นับได้มีกี่ตัว
นี่เนาะ ผู้ชมคนดังนี่เจอตัวยากจริงๆนะเราจะซูมให้ดู นี่นะ คนดัง คนดังเจอตัวยากมาก
ตรงไหนขึ้นไปเหรอ
คนเยอะ คนดังนี่เจอตัวยากจริงๆนะพี่น้องคน เยอะมากครับผู้ชมเยอะมาก
วิ่งมาหน่อยเดียว
นี่ครับน้องผู้ชมเยอะจริงๆเนี่ย เข้าถึงตัวยากจริงๆครับน้องหมูเด้ง ไปลองดูกัน พาชมกันดูสักนิด จะได้เห็นไหมเราจะเข้าได้ไหม ลองเข้าชมกันสักนิด
ถ่ายไปให้ป้า
ไหนวะ ไม่เห็นนะน้อง เข้าไม่รอดจริงๆครับ
กำลังออกมาเลยออกมา
ตอนนี้เข้าไม่ถึง เราไปหาแอบมุมดูหน่อย เข้าได้ไหม ไม่มีช่องเข้า ขอแทรกได้ไหมเนี่ย ไม่มีใครให้เข้าเลย
ตรงนี้เห็นอยู่
นี่น้อง ดูยากจริงๆน้อง ลงน้ำไปแล้ว ใครเห็นแล้ว นี่ FC เขาเยอะจริงๆอ่ะเข้าถึงยากมาก ย้อนแสงเนี่ยมองไม่ค่อยเห็น นี่ครับมันจะไปไกล
ปีนต้นไม้ ไม่เห็นหน้าชัดเลย
ดูกันแบบใกล้ชิด
ซนอยู่นะเนี่ย หน้าหมูเด้งซนมากเลย ไปยืนดูตรงนี้เห็นชัดมาก เธอรู้จักน้ำแข็ง
นี่น้อง ดูกันแบบใกล้ๆฮะ FC น้องเขามากเลยเกิน เข้าถึงตัวยากมาก ดูอะ FC ของน้องเขา
ตำรวจ
นะ นี่ แล้วก็มาดูกันแบบใกล้ๆ
19
นี่ในตัวแม่
เนี่ยค่ะ
ฮิปโป แคะ น้องหมูเด้ง เราก็มาถึงจุดหมายที่เรามุ่งมา นี่ฮะ
เพนกวินยังไม่ลงกันเลยนะคะเดี๋ยว อันเนี้ย เห็นชัดกว่า ใช่ไหม พอ
มาดูกันแบบใกล้ๆหาจุดมุม สวยๆ
เก๋
อย่าไปตรงนู้นนะลูกเขาไม่ให้เข้ามานะเอากลวยออก
เขียนไว้แล้วน่ะเป็น รูปเหมือนกัน